ปัญหาของบ้านนะครับจะหมดไปนะครับ ถ้าเรามีการ combine หรือการนำโมเดลขึ้นมาขึ้นแบบนี้นะครับ และเราก็จะรู้ปัญหานะครับว่าตรงไหนเป็นปัญหาในการของการก่อสร้าง และทำให้เกิดการล่าช้าของงานก่อสร้างได้นะครับนี่บริเวณนี้ตัวไหนที่ทำให้เกิด ความล่าช้าหรือเกิดปัญหากับโครงสร้างนะครับอนาคตในอนาคตเราสามารถมองเห็นได้นะครับ แล้วเวลานำงานระบบเข้ามานะครับ งานระบบต่างๆนั้นจะ ติดขัดตรงไหนบ้างนะครับ ติดขัดบริเวณไหนบ้างเราก็จะมองทำให้เรามองเห็นนะครับนี่ครับติดทำให้มองเห็นทั้งงานระบบไฟฟ้า และระบบสุขาภิบาลใช่ไหมครับนะครับว่าเดินไหนเดินแล้วโดนกันบ้างนะครับ เราก็จะมองเห็นนะครับ ถ้าเราจำลองโมเดลออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับทั้งงานไฟฟ้างานสุขาภิบาลและงานระบบปรับอากาศใช่ไหมครับงานระบบปรับอากาศก็ หนักๆงานระบบปรับอากาศที่น่ากลัวก็คืองานระบบน้ำทิ้งนะครับ งานระบบน้ำทิ้งของระบบปรับอากาศนะครับ เพราะว่างานระบบน้ำทิ้งของระบบอากาศอาจจะต้อง เดินฝังนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ บางแห่งก็อาจจะต้องเดินลอยเดินบางแห่งก็เดินลอยใส่รางไว้แบบนี้ครับ ใส่รางแบบนี้ไว้แล้วก็โผล่เดินลงมาด้านล่างนะครับผูกเดินไว้ด้านก็คือน้ำทิ้งลงไปด้านล่าง หรือบางแห่งก็อาจจะทำเป็นน้ำทิ้งต่างหากนะครับน้ำทิ้งต่างหากแล้วเดินลงไปในพื้นหรือเดินไปในช่องชาร์ปนะครับน้ำ โอกาสที่น้ำหยดน้ำรั่วมีไม่มีครับ เพราะว่าท่อน้ำ ของน้ำทิ้งของระบบปรับอากาศนั้นจะมีอุณหภูมิเย็นนะครับ และก็เจอความร้อนจะเกิดกรดไอนะเกาะไอหยดน้ำนะครับ หยดน้ำทำให้น้ำ ซึมน้ำรั่วได้นะครับ เกิดน้ำซึมออกมาได้นั้น ที่เขาทำกันก็อาจจะเดินมาในรางแบบนี้ครับ เดินมาในราง เดินมาในรางก็หุ้มฉนวนนะครับ หุ้มฉนวนนะครับ นี่เพื่อรักษาอุณหภูมิแล้วก็เดินท่อน้ำทิ้งลงมาด้านล่างนะครับ แต่เพื่อความสวยงามเราจะทำลักษณะไหนอาจจะต้องต่อลงมาแล้วก็ทิ้งในท่อน้ำทิ้งบริเวณนี้นะครับ บริเวณของท่อน้ำทิ้งของอาคารบริเวณมาจำร่วมกันนะครับ มันจะเพื่อความสวยงามด้วยครับนี่ครับ นี่ครับปัญหาหลักๆก็คืองานระบบสุขาภิบาลกับงานคานนะครับ งานท้องคาน เพราะว่างานระบบสุขาภิบาลเป็นงานที่ จำเป็นนะครับของตัวอาคารนะครับ ก็ ในเรื่องของตัวค่าระดับของความรัดเอียงส่วนหนึ่ง และก็ตัวของท่ออากาศนะครับท่ออากาศถ้าจัด วางแผนไม่ดีนะครับ ก็จะเดินแล้วทำให้ พื้นที่ในการ พื้นที่สเปซระหว่างชั้นต่อชั้นเนี่ย ค่อนข้างน้อยนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็น้อยและเกิดความอึดอัดนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะทำการก่อสร้างก็จำลองโมเดลมาดูนะครับ แล้วก็เช็คบริเวณพื้นที่สเปซของตัวฝ้าและตัวพื้นนะครับว่ามันมีพื้นที่เหลือเท่าไหร่นะครับ เราจะได้มีการขยับหรือมีการปรับแต่งเมื่อมีการขยับความสูงแล้วปัญหาที่เกิดตามมาในการออกแบบไว้ก็คืองานบันได งานบันไดก็จะต้องมีการขยับหรือปรับเปลี่ยนลูกขั้นนะครับให้เกิดความสมดุลให้ความสวยงามด้วยนะครับ ไม่ทำให้การออกแบบนั้นเสียไปนะครับ ผมก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนบันไดนะครับ ออกแบบเหล็กใหม่นะครับคำนวณใหม่นะครับ ผมนี่ค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งนะครับ ผมนี่คือปัญหาของการสร้างบ้านนะครับ โดยการจำลองโมเดลให้เห็นชัดเจนแบบนี้นะครับ แล้วทุกอย่างก็จะเคลียร์ทำให้เรามองเห็นภาพก่อนการก่อสร้างจริงได้นะครับผม